สวนป่านันทวันการเกษตรค่ะพี่น้อง ชาวอุดรมหาบึงกาฬนะคะ ตอนนี้เฮาขึ้นมาภูลังกาค่ะ ขอบคุณปู่ย่าที่ให้โอกาสลูกมาเนาะ วันนี้มาพ้อของดีค่ะพี่น้อง นั่นคือไผ่ลำแคน แคน ไผ่ลำแคน ลูกเอ้ยหลานเอ้ยเบิ่งเด้อ นี่ลำตรงจั่งซี้ล่ะ โบราณเขาเจ้าใส่
แคนค่ะ
ใส่เฮ็ดหยังก็เอื้อย
ใส่เฮ็ดแคนเป่าค่ะ
ใส่เฮ็ดแคนเป่าค่ะ เป่าเด้อนางเด้อ เด้อเด้อนางเด้อ ปึก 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 ลูกหลานเบิ่งเด้อ ถ่ายใกล้ๆ เนาะ ลำมันสิตรงยาว เหี่ยว คันโบราณเพิ่นใส่ไม้นี่เฮ็ดเป็นหลอดดูดพร้อม เบิ่งเด้อ หลอดมันสิตรง เขาเจ้าใส่เฮ็ดหลอดอู อูที่เป็นเหล้าดองเหล้าหมัก ภูมิปัญญาชาวบ้านนั่นล่ะค่ะ สวนป่านันทวันการเกษตร ขึ้นมาเกือบฮอดยอดภูลังกาแล้วจ้า ธรรมะสวัสดีค่ะ